สวัสดีครับ วันนี้ผมหนวดสะตอครับ พามาเที่ยวบ้านนะฮะ พามาเที่ยวบ้านผมเองครับ เราจะพาไปดู สวนยางสวนปาล์ม เคยเห็นหน้าตัวเองหน่อยทำไงวะทำกล้องไม่ถูกว่ะ นี่รถทุกปาล์มนะฮะ ตัดมาได้แล้ว ให้ดูให้ถึงรถเลยครับ ไปไหนมาหรือเปล่า ไปไหนมาไปไหนมา ไปตัดปาล์มกันมาเนาะ
ครับ
อ๋อได้หมากไหม
ได้มา
หมากเออ
ครับ
อ๋อเห็นว่าปาล์มไม่ไกลเป็นต่อเลย
ได้
กี่ตันได้
ช่วงเที่ยวเนี่ย ช่วงเที่ยวเนี่ยเที่ยวช่วงครับ
อันนี้จะติดร่องใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวตัดหน้าบ้านของผีด้วยใช่ไหม
ครับ
โอเคเนาะโอเคขอบใจมากครับ
ครับครับครับ
น้องๆเราไม่เรียกว่าลูกจ้างแล้วกันนะน้องๆมาช่วยตัดปาล์มแล้วก็ แบ่งรายได้กันนะฮะ วันนี้รู้สึกปาล์มราคาถูกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ <coughs> การตัดลูกปาล์มก็ต้องเอาลูกปาล์มที่เท่าไรถูกๆ เคยเรื่องเอ้า <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ยันมากเลยดิ รถแดกเต็มมือ ไม่ปื้อไม่ปื้อเพิ่งมาถึงนี้ อันนี้ก็คือคนงานนะครับได้เวลากินข้าวกัน ถ้ากินข้าว ไปสวนปาล์มผมสวนปาล์มสวนยาง ตัดเสร็จยังเล่า ยังไม่ได้เสีย อ๋อ
นี่กินข้าวตาเต็มอยู่นี่
เราก็ไม่บอกแต่เด็ก
มาร้องเพลงมาร้องเพลงทำบรรยากาศได้เพลงร้องเพลงดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ตกลงนี่เราจ้างมาตัดปาล์มหมดเลยครับให้เราร้องเพลงการตัวผมเสียหมื่นหนู <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรกินบ้างนี่
เนี่ยอย่างเขา
ไม่ได้บอกเกาหลวงหน้าแต่สำกับข้าวมาเพื่อ โอ้นี่กินดิบได้เหรอ
ค่ะ
หยอดปักเลี้ยง
ค่ะ
กินดิบได้เนาะ
ได้
กา
บายดีไหม
เลือด บายดีบายดีเลือดเกล็ดล้วนนะ
อันอัดวิดีโอ
ก็ อัดปิดโอ้เลย
โอ้ไม่บอกอ๋อเนี่ยไปถ่ายรีบก่อน
รุด รุดรุดเร็วรุด
เอ้ยเอามา
ถ้าไม่มีรุดเอาดินเหนียวตาป้าก่อนนะ
กับพูดพี่จ้า
ที่เราไปลองคุยก็ทำเพื่อชีวิตคนสวน
โอ้ตัวแม่แต่ชีวิตหนวดสะตอเลยครับไปเลยช่อง YouTube เลย ใช่ไหมคนเราอะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย
เรามีสวน แต่ว่าทำให้คนอื่นเขามีรายได้ด้วยไหมดูเราอยู่แบบพี่แบบน้องนะ แบ่งปันกันกิน นี่ทำไปทำมาคนตัดได้ตังค์มากกว่าเราแล้ว <laughs> มาโหลด2 บาท 8นี่ <laughs> เอ้า พ่อหลวง มาหน้าเนอะ พอดี เจริญพร เจริญพร ญาติโยมเนี่ย โอ้ จันโคกเลยพ่อหลวงนะ
นี่นะ คนเดียว
ฮะ
อุไรโรจน์
น้อยอุไรโรจน์
นั่นน่ะ
อุไรโรจน์เปตรงนี้
นี่เน้นกับอุไรโรจน์เหรอ ไม่ ไม่ใช่ญาติกู
นี่ตรงนี้อุไรโรจน์เป
นี่อุไรโรจน์
เดี๋ยวผมว่าเลย ผมจะอ้าอยู่เนี่ย
อ๋อ เรียกอ้า อย่าเรียกอ้าแกเลย
ไม่นะ อาเซีย
เดี๋ยวในภรรยา ภรรยา อยู่ในภรรยา
มันกะบ้ายวันนี้อยู่บ้าน
อ๋อ เมียไม่บาย แฉงบ่อยๆ ตายเองฮะ
เรื่องเดียวมัน
แต่หาเมียไม่
ฟังหน่อยแล้ว
เครื่องไม่ดี ไม่
ข้าวด่านโปรไหม
เอ้ย ก็ถ้าว่าท่านเพื่อห้าไอ้เมียให้น้องบ่าวทุกคนนี้ ไหว้ก็ยอม
เดี๋ยวให้ก็เคยไม่เอา
แกไม่เอาเรา
มันก็ว่ารถก็มี บ้านก็มี สวนก็มี ตังค์ก็มี
แล้วก็แกไม่เอา
แต่ว่าเมียไม่มี ไม่มีปัญญา ถึงของผมมันหลายคนที่แบ่งให้มันก็ลำบากใจแล้ว ได้ของเรื่องของเรื่อง
ไม่เอา
ก็เราจะไม่ช่วยไม่เข้าเราไม่เอา คนที่แบ่งให้น้องถึงเราได้ของเลย
เลิกเลิก
มันเก่งเลยนะ
เก่งหน่อไม้กับเกย
นายดูกับเปิดกินเม็ดเดียวในกองเลือดหนังกินอยู่ อันไอ้สามีตอนเลย
ค่ะ
เออ ดักนะตอนนะ
ค่ะ ไม่ใช่เป็นไรโป๊ของรู้
ว้า มีความสุขเหมือนกันกับตรงนี้พี่น้องเอ้ย
มาต้าน มาต้าน มา
มาต้าน มาต้าน
ชีวิตคนตัดปาล์มนี่ต้องนั่งกินกลางดิน
ปันนี้แล้วครับ นั่งกลางดินกินกลางทราย
ได้
มันก็เหมือนแล้วคนสวนปีๆ เออ บัดนี้มาก่อน สมัยก่อนนะ
คนรวยไม่ใช่ได้เหมือนเราอะ
ว่างพ่อผมแม่ผมได้ขนาดนี้นะ ใช้ได้มั้ง สมัยก่อนมีพร้ากับขวาน ไม่ใช่ไปฟันหัวใครนะ <laughs> ถางต้นไม้ โค่นต้นไม้ บางกอไผ่นะ กอไผ่กอเดียวเนี่ย ใช้เวลาตัด 2 วัน 3 วัน
ใช่
กอไผ่แต่ละกอมันใหญ่มาก เกือบไร่อัน มากเลย นะครับ เพราะว่าถางเสร็จ เราก็เผาจุด พอจุดเสร็จ เมื่อก่อนสมัยก่อนเขายังไม่ทำสวนนะ ก็ทำปล้นละ ทำปล้น ทำปล้นนี่ก็คือ เอาเศษไม้ เศษไม้มาก่อเผาแล้วเลย ซึ่งหลังจากนั้นก็เขานำข้าว ใช่ไหม นำข้าวเนี่ยคือใช้ไม้สองอัน
ผมเคยทำแบบนั้น
เคยทำใช่ไหม
ครับ
ใช้ไม้สองอัน เราไอ้เหลี่ยมๆ เนี่ย แทงไปแทงมา แทงไป ซึ่งแบบ
นั่นแหละ ถึงกับไปกินข้าวครก
ซึ่งก็ใส่นู่นเลย ก็ใช้ไอ้ไม้ไผ่เป็นปล้อง
ใส่
ข้าว ใส่ข้าวเปลือก อย่าใส่ข้าวสารนะ
ใส่ข้าวเปลือก
ใส่ข้าวเปลือกลงไปแล้วก็เทใส่มือแล้วก็ใส่ในรูที่ว่า ไม้ก็แทงนำหน้าไปแล้ว
อ๋อไม้น้ำมันนะ
ครับไม้น้ำ
หมายชัก
ไม่รัก
รักเขาจะมา
ไม้รักไม้รักไม้รัก แล้วก็ว่างเก็บได้ก็จะ8 เดือน ซึ่งการเก็บไม่ใช่เก็บมันคนอีสานแล้วนะ คนอีสานเขาใช้เคี่ยว
เอาคน
เก
ก็ใช้เคี่ยวถ้ามันเขาเรียกเขาใช้แกะ เราก็ใช้แกะก็เราป้าเดี๋ยวแกะแกะแกะก็จะมา
<laughs>
ไม่ใช่ แล้วมันปันรือแกะปันรือ
มันรู้ใจ
แต่แกก็ติดใบเม็ดไว้ข้างใน
ใช่แก
เป็นไม้ชิ้น ประมาณคืบมือเนี่ย
นั่นแหละ
แล้วก็ใช้ ใบมีดคมๆ ใบมีดคมๆไว้ เหมือนกับมีดอันหนึ่งแล้วเราใช้นิ้วเรา
ทำไม่เป็นทำไม่เป็นก็
เกี่ยว
ใช้นิ้วกลางเกี่ยว
ใช้นิ้วกลางเกี่ยว
นิ้วกลางไม่มีเกี่ยวไม่มี
เกี่ยวจะไม่ใช้นิ้วกลางเขี่ยที่ไหนเกี่ยว ไม่นี่คือไม่ใช่ทะลึ่งการเก็บข้าวเกี่ยวข้าวเขาใช้นิ้วกลางเกี่ยวจริงๆครับไม่ใช่เขี่ยนะถ้าเขี่ยเขี่ยอีกที่เขี่ยอีกที่หนึ่ง
ใจเกณฑ์มันนี่
แต่วัวฟันเลือดร่ำด้วยนะ ใช้นิ้วกลางนะเก็บข้าวเกี่ยวข้าวคือนิ้วกลางนี่จะไปดึงรวงข้าวมาแล้วก็เกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยวแล้วเร็วด้วยนะเร็วด้วยนะไม่ใช่ช้านะเกี่ยวเร็วด้วยนะ
ถ้าช้าเกี่ยวไม่เสร็จ
ไอ้ เกี่ยวข้าวไม่อยากเกี่ยว สนุกครับหลังจากอิ่มข้าวเดี๋ยวเราทำงานกันต่อครับ เราขายได้น้อยครับวันนี้ไม่เป็นไรครับแบ่งๆกันไปได้น้อยได้มากพี่น้องได้มีรายได้ร่วมกันครับ เนี่ยสวนปาล์ม ของผมของน้องชาย ติดกันครับ พอได้ถูได้ไถครับพอขายเสร็จซื้อปุ๋ยมากาเม็ดแล้วนี่ <laughs> เมื่อปุ๋ยราคาแพงอีกหลาย นะครับก็เดี๋ยวปล่อยให้พี่น้องของเราครับ กินข้าวอิ่ม
นี่ไม่โกบไปที่
กินข้าวอิ่มก็ได้ทำงานกันต่ออ่ะ นี่ การตัดปาล์มไม่ใช่วิมันง่ายไอ้ปาล์มสวนผมนี่10 กว่าปีแล้วครับ มาดูหลวงพ่อของผมว่าหลวงพ่อรับมีดครับ นมัสการครับหลวงพ่อพระคุณเจ้าครับ พระเจ้า
รับเกี่ยวแล้วครับ
อย่าเหลาเหลาพระคุณเจ้าอย่าเหลาเหลาครับ นี่คือการรับเขาเรียกได้รับเคี้ยวอ่ะ
รับเกี่ยวรับเกี่ยว
รับเคี้ยว ไม่ใช่ได้ง่าย ๆ ครับ ต้องไปเรียนมาจากวัดเส้าหลินนะครับ
จับมาจากภูเขาเลี้ยงซาก
จากอุบเขาเลี้ยงซ่าน
ภูเขาเลี้ยงซาก
ก็จริงอะรับดีๆเดี๋ยวมันเชือดคอหอยตาย